สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Night at Flumpty's สอง ซึ่งตัวละครมันเพิ่มมาเยอะมาก เรียบร้อยผมแตกแน่นอนครับ ไปเริ่มกันเลย Survivor Unity แบบแบบเข้ามาเข้าเข้าเข้าสักทีสิโอ้เข้ามาแล้ว โอ้โห ห้องเปลี่ยนไปมากเลย มีหมีภูด้วย น่ากลัว mute ก่อนเลย ผมไม่อยากฟัง อ่า อันนี้ไว้ปิด น่าจะตัวมาท่อ มีแล็ปท็อปแบตเตอรี่ด้วย นะ มันลดจริงด้วย โอเค อ่า มันชาร์จได้ โอเค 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 แล้วไอ้ขีดทางขวาคืออะไรอะ่ะ เดี๋ยวดูก่อน เช็ค map แบบ เอ้า เอาแบตหมด โอเค กลับมาแล้วเอ้ย ใคร เอ้ย อ๋อ ต้องปิดไฟ เราค่ายตรงนั้นทำอย่าให้มันเพิ่ม อ่า เล่นยากแล้ว เอาแล้ว เพิ่ง เพิ่งมาสิบสอง เอ เอ็ม เองนะโดนหลอกแล้ว ปิดก่อน ตัว ตัวที่มันจะมาท่อน่าจะเป็นนกฮูกไหม เพราะตัวปกติมันน่าจะมากลางหมดเลยเนี่ยไอตัวลูกตาผมไม่เคยเห็นมันในภาคแรกเลย มีหัวเฟรดดี้ด้วย มีไวรัสมาด้วย เอาแล้ว ไวรัสนี้เกิดจากตัว Red Man ฮะ The Red Man ใน end credit ภาคแรกมันบอกครับ ใครยัง เอ้า เดี๋ยวมีผู้ มันยิ้ม มันมีผู้หรือพิกเลตอะไม่รู้อะพิกเลตมั้ง มันยิ้ม ถ้าผมแบตหมดแล้วผมปิดไฟมันจะได้ save ไง เออ เดี๋ยวผมต้องลองทำเดี๋ยวแป๊บนึงนกฮูกอยู่ เฮ้ย นกฮูกหาย นกฮูกหาย ทางห้า ไม่มีแปลว่าอยู่ทางสี่ มันน่าจะเหมือนฟ็อกซี่อะถ้าเราไม่ไปดูมันจะมาช้า เออดี อ่า ไวรัสมาปิด ถ้าเสียงมันมา มันจะมีเสียงกล้องด้วย อ่า ปิดไฟ อืม อืม โอเค โอเค let's go นกฮูกยังไม่มา ไอตัวเต้าหู้กำลังมาแล้วไข่มา เอ้า อ๋อ มันเชมันชาร์จ off ด้วยอะแล็ปท็อป ถ้าปิดไฟมันจะไม่ชาร์จ อืม เข้าใจละ โห เมื่อกี้ปิดไฟทัน โหดจัด ผมได้สูตรของนกฮูกแล้วอุ้ย ไข่มาอีกโอ้คืออย่างนี้ครับ ถ้านกฮูกหายไปอะสมมุติเราปิดข้างซ้ายนะ ให้เราไปดูกล้องทางขวา ถ้ามันมาทางขวาให้เราปิด ถ้ามันมาทางซ้ายไม่ต้องทำอะไร มันจะชะลอการมาของมันด้วย โอเค easy อืม ไอตัวนี้จะมาแล้ว เมื่อไหร่จะมาฮะ เปิดไฟละ เออเดี๋ยว เอ้า เออ double kill ไปห้องกันแล้ว นกฮูก นกฮูกหาย อู้มาทางห้า ปิด แกงเราก็ปิดทางซ้ายเหมือนเดิม อืม วันนี้ วันนี้ตัวตลกไม่มาเหรอ อือฮึ ผมดูห้องแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง มันจะมีตัวอะไรมาอีกผมคิดก่อน อ่า ไอ้นั่นยิ้มอีกแล้ว ช่าง อ้าว ช่องของตัวตลกมาได้ไงอ่ะ มันมาจากไหนอ่ะ หาเวลาอะไรอ่ะ พันธราแปลไม่ออกเลย นกคู่หายอีก กลับไป ไปช่องนี้ทำไม แกงปิด โอเค กลับมาเช็ค มันคืออะไรอ่ะ หกร้อย ห้าร้อย มันต้องปิดไฟเปล่า เออ มันเป็นเวลามาของมันเนาะ เออ ใบแหละ ดีละ สามร้อย อุ้ย ไวรัส ไวรัสกินเครื่อง สอง หนึ่ง เนี่ย จังหวะนี้ต้องปิดเปล่า ใช่เปล่า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ อ่ะ เออ น่าจะใช่แหละ อืม เวลามาของมัน อืม คราวนี้ผมต้องดูเพิ่มแล้ว มาห้าเปล่า มาห้าเยอะจัง เปลี่ยนมาทางนี้เลยดีไหม อ่ะ เปลี่ยนกลับก่อนดีกว่า ไวรัสกินเครื่องอีก ตัวแฮมจะมาแล้ว ปิด สาม สอง หนึ่ง เป่ง นับนับไป อืม double kill อีกแล้วเหรอ เป็นไรบ้างไหมเนี่ย มาเป็นเพื่อนกันตลอดเลย ต้องไปเช็คตัวตลก พันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง อีกนาน ไอตัวลูกตานี้ผมว่ามันมาแน่ แบตหมด ต้อง start up อีก เออ เจ้าไข่เป็นไรบ้างไหม แล้วแบตมัน อุ้ย เออ เออ หก อีกหกร้อย อืม ตัวเต้าหู้จะมาแล้ว สี่ร้อย สามร้อย แบตหมด ไม่หมด โอเค อ้าย ไข่ เป็นเพราะข่อยเองเลย ปิดก่อน ปิดก่อน เหมือนมันจะมาแล้วตัวตลกอะ มา มา ว่าแล้ว เดี๋ยวรอมันไปก่อน start up เร็ว start up เร็ว start up เร็ว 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 โอเค มาแล้ว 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 ดูตัวนกฮูกกันเลย โอเคยังอยู่ ตัวแฮมจะมา ชาร์จให้เต็มก่อนได้ไหม เออ ปิดละ ปิดละ รอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณสิบวิ เห็นมันปุ๊บ ประมาณห้าวิก็พอมั้งปิดได้แล้ว ตัวตลกจะมาแล้วยัง ผมไม่ทันดู นกฮูกหายมาทางขวา ตัวตลกอีกสามร้อยใครอยู่ที่ตรงนี้ อีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ปิดล้อก่อน มาละบู double kill ถ้าไข่ไปอยู่กับตัวอะไรมันจะมาพร้อมกัน อืม เข้าใจละ มันก็มันมาคนเดียวได้เลยนะ อืม ตีสี่แล้ว มันต้องมีตัวโหดออกมาแล้วดิ เจ้าตัวตลกมันมาตอนเท่าไหร่นะ ผมก็ไม่ได้ดูด้วย เก้าร้อย ถ้าผมตายตอนนี้นี่ผมเศร้านะ อยู่ทางซ้าย โอเค ช่าง I don't care ไวรัสกินเครื่อง เออดูลูก รูปตรงนั้นดี มันมีลูกบาศก์เดี๋ยวผมชี้ มา ผมชี้ไม่ทันนะ ผมเช็คก่อน มันเขียนคำว่า D I E นั่นแหละครับ ไปดูตัวตลกแป๊บนึง สองร้อยสี่อ้าว โอ้ยโหสี่สิบสอง Golden Freddy มาอีกไอ้ Golden Fred ไอ้ Golden Flumpty นึกว่านายจะไม่มาแล้วนะ นึกว่านายจะไม่มาแล้วนะ จะมาทำไม โอเค ผมรู้รูปร่างของตัวหลายตาแล้ว อีนี้มาอีกแล้ว Golden อือฮึ ซ่อนมะเขือเทศ นกคุ้งหาย มาดูแคม มันมาอีกแล้ว โอเค อ่า ปิดก่อน อ่า ผมจะตายเพราะว่าค่านั้นเยอะไปแล้ว อ่า อ่า ผมต้องไม่ตายตีห้าแล้วอะ ถ้าผมตายวันนี้ผมเศร้านะ สองร้อย หนึ่งร้อย ตัวไข่ไปอยู่กับไอ้นั่น ปิด ปิดก็ไล่ Golden ได้ฮะ Golden Flumpty โอเค ไปเร็ว ไปเร็ว เปิด ลบ เช็ค อ่า start up เร็ว ไม่ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็น ไอไอตัว ไอตัวหลายตามาแล้ว ตัวหลายตามาตรงกลางแล้ว เอาหายแล้ว อยู่ทางซ้าย ใครมา ปิด เปิด ตัวแดง อย่าเพิ่งหายนะ ตัวแดงหายไปแล้ว ปิดก่อน กลับไปซะ กลับไปเถอะ โอเค อุ้ย อีกูเดียนเอ้ย ฉันจะไม่ตายเพราะนาย แฮมยังไม่มา ไข่ก็ยังไม่ไป อ้าว เสียวว่าถ้าไม่ดูตัวนกคู่ก็ไม่ได้ อ้าว เกือบ ถ้าเมื่อกี้ผมไม่ ผมก็ไม่ได้สังเกตเลยนะ แฮมจะมาอีกแล้ว โอ้ ใคร อย่าเพิ่งมา อย่านะ ฉันจะต้องไปดูนกคู่มันไม่โผล่มานานแล้วแย่แน่ตายอ่ะ ครั้งนี้ผ่านในตาเดียว One Night at Flumpty's สอง Starling Flumpty Bumpty Starting Birthday เอ่อ Starting the Own นกฮูก ก็ตัวตลกเหมือนเดิม อันนี้ก็ Red Man ตัวสร้างไวรัสเลยแหละ อันนี้อะไรอะไอสัวอ๋อไอตัวหลายตา ภาคหนึ่งมันไม่โผล่มาจริงๆแน่เลย ใน end credit มันไม่มีอ่ะ เออ ก็ภาคนี้ผมผ่านมาอย่าง perfect ครับ อ่ารอดได้ไง สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันในภาคสามครับ เขามีภาคสามมาแล้วนะ ไปโหลดได้นะครับ มันเป็นเกม fan-made อะบาย